ว่าบี้บี้มันหน่อยดิบี้บี้มันหน่อย
จริงๆมันกินหนอนนะ
เออบี้บี้มันหน่อย
ผลไม้แล้วกัน
นิดเดียวตัวมันเล็กเดี๋ยวมันไปจุก
มีนี้ มีนี้แล้ว
พอแล้วแค่นั้นอ่ะ
กินได้ไหม
มันเคี้ยวไม่ได้อ่ะ
มันไม่เคี้ยวหรอกมันเคี้ยวไม่ได้
ธรรมดามันต้องป้อนถึงคอเลยเปล่า
จริงมันต้องเป็นหนอน แต่มันก็พยายามกลืนอยู่นะ
แม่มันไปหาหนอนมาก้อนหนึ่ง
กลืนดิ
มันกลืนนั่นมันกลืนเหรอนะโอ้ยลูกเบลเลอร์เลย
เอ้ยไม่หรอกเดี๋ยวมันก็กลืนลงคอ งับ งับ ทำได้ก้อนนี้ลงไปมึงรอดตาย
ลงแล้ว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 
เห็นไหมกลืนแล้วเห็นไหมเฮ้ยติดคอตาย
ไอ้บ้านี่กล้วยมันลื่นไง
ขี้แตกเลย
อ้าว
<laughs> กลืนกล้วยดันของใหม่ดันของเก่าออกเลย
บ้าละ แล้วนกอะไรวะ
น่าจะเป็นนกประหลอดอะ ไอ้ร้องมันชอบทำรังตามต้นไม้อยู่แล้วไอ้นกประหลอดอะ
มีทุกต้นยอดมะขามอ่ะ
แต่ถ้ายอดมะขามนี่น่าเป็นนกกระจอก